ผมชื่อนายพงศธร ทองกัน ชั้นชก 3/3 รหัสประจำตัว 5221020105 แผนกเครื่องมือกลและซ่อมบำรุงสาขางานเครื่องมือกล
ผมนายวิษณุ ขันทะรักษา ชก 3/4 รหัสประจำตัว 5221020130 แผนกเครื่องมือกลและซ่อมบำรุง สาขางานเครื่องมือกล
ผมนายสมบัติ กลัดเนียม ชก 3/3 รหัสประจำตัวนักศึกษา 5221020110 แผนกเครื่องมือกลและซ่อมบำรุง สาขางานเครื่องมือกล
ผมนายอภิสิทธิ์ ภาคอินทรีย์ ชก 3/4 รหัสประจำตัว 5221020136 แผนกเครื่องมือกลและซ่อมบำรุง สาขางานเครื่องมือกลครับ
วันนี้ ผมจะมาอธิบาย หลักการทำงานของเครื่องเก็บสายยางนะครับ ส่วนประกอบและขนาดเรามาดูส่วนประกอบ มีตู้ control มีสวิตช์ปิดเปิด มีตุ๊กตาขนาดเพลา1 นิ้ว มี มอเตอร์ ครึ่งแรง มีตัวทดมอเตอร์ มีพูเล่3ตัวครับ ขนาดของเครื่องเก็บสายยาง กาดการสายยางหลุดขนาด 80 เซนติเมตร หน้ากว้างของเครื่องเก็บสายยาง 80 มิลลิเมตร ยาว 90 มิลลิเมตร สูงจากพื้น 20 เซนติเมตร ส่วน จุดที่เข็นสายยาง ที่เข็นเครื่องสายยาง ขนาดตรงนี้ขนาดความสูง 90 เซนติเมตร กว้าง 80 เซนติเมตร หลักการการทำงาน เราจะมีสวิตช์ปิดเปิด สวิตช์ปิดเปิดไฟ ที่ให้ไฟเดินไปหามอเตอร์ แล้วจะมีสวิตช์มอเตอร์ ที่ทำให้มอเตอร์เดินหน้าถอยหลังได้ เรามาดูหลักการการทำงาน เราเปิดเครื่อง กระแสไฟแล้วส่ง ไฟไปที่มอเตอร์ มอเตอร์จะมีขนาดหมุน1 นาทีต่อ 1,400 รอบ พูเล่ที่ติดอยู่กับมอเตอร์มีขนาด 3 นิ้วครึ่ง ส่งกำลังไปที่ตัวทดมอเตอร์ที่มี พูเล่ติดอยู่ 2 นิ้ว ตัวทดมอเตอร์มีอัตรา1:60 พูเล่ที่ส่งกำลังไปที่ตัวเก็บสายยางพูเล่ตัวนี้มีขนาด 6 นิ้ว ส่วนสายพานที่ใช้สายพานเกรด A ร่อง A พูเล่ที่ติดอยู่กับตัวม้วนสายยาง มีแกนเพลาออกมาพูเล่จะมีขนาด 8 นิ้ว ส่งกำลังไปตามเพลา หมุน ให้กาดหรือตัวเก็บสายยาง ทำหน้าที่เก็บสายยางโดยอัตโนมัติ เรามาดูหลักการการทำงานของเครื่องเลยนะครับ การทำงานของเครื่องเก็บสายยางจะหมุนสายยางเข้าโดยอัตโนมัติ จะเป็นระเบียบ โดยสายยางจะวิ่งตามร่องของสายยางเอง จะมีตัวกันสายยางไม่ให้ไปตีกับกาดและมีกาดกันน้ำเพื่อไม่ให้ไปโดนมอเตอร์ ถ้าเสร็จ เราจะมีสวิตช์ปิดอีกทีหนึ่ง ข้อเสียก็คือ สายยางจะเก็บไม่เป็นระเบียบ มากนะครับ แล้วก็เครื่องมีเสียงดัง กลุ่มของผม ขอจบการอธิบายของเครื่องเก็บสายยาง ขอขอบคุณครับ